ครับ ห้ามออกนอกคอก วันนี้เทสสอบ อัลฟา สาวงามแห่งนครพนมนะครับ ดูซิว่าเธอจะรู้ความมากแค่ไหน นะครับห้ามออกนอกคอก อัลฟา คอยคอย อัลฟาคอย คอยห้ามนอกคอกลูก สอบให้ผ่านนะ ต้องสอบให้ผ่านนะ ต้องรู้เรื่องอเล็กต้องเป็นตัวอย่างที่ดีด้วยเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพี่อัลฟาด้วย ในฐานะเป็น เพื่อนรุ่นพี่ ของโรงเรียน เป็นนักเรียนรุ่นพี่อเล็กไม่ อัลฟา คอยคอย คอย นิ่งให้เป็นลูก คอย คอยไม่ ไม่ อีกหน่อยไปเป็นสาวสวยที่นครพนมละ สาวสวยสาวแกร่ง คอยไม่ ไม่ คอย คอย เล่นกันให้พอควรพองาม ห้ามนอกคอกไม่เรียกห้ามออก คอย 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 ครับ นี่คือบทเรียนอีกแขนงหนึ่ง ด่านห้ามนอกคอก ของหลักสูตรสุนัขอารักขาเบื้องต้น คอย อัลฟาคอย เก่งมากเยี่ยมเยี่ยมมากอเล็กเป็นตัวอย่างที่ดี คอย ครับปกติแรกๆก็อาจจะกระโดด วิ่งจุดเลย คงไม่นิ่งแบบนี้นะครับ เป็นเรื่องราวของวิถีชีวิตหมาหมาให้กลายเป็นสุนัขสุนัขกับหมาต่างกันครับ สุนัขคือสัตว์แสนรู้ ส่วนหมาคือเดรัจฉาน ในนิยามของทางเราให้นิยามสุนัขกับหมาต่างกันแบบนี้ครับจึงเป็น ที่มาของ ฝึกหมาให้เป็นสุนัขฝึกสุนัขให้รู้ภาษาคน ไหนไหนไหน คอย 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 ไม่ ไม่อเล็กอเล็กชิด เดี๋ยวจะเรียกอเล็กออกมาครับอเล็กชิดอเล็กมามาชิดอเล็กมามา ไม่กล้าเห็นไหมไม่กล้า ไม่กล้าเอาใครอยากกล้ามาอเล็กมาอเล็กไม่ไม่ ไม่ ไม่ไม่อเล็กไม่ ครับ ก็ให้ได้ประมาณนี้ครับ ได้ประมาณนี้ดีที่สุดแล้ว จากนั้นก็ไป ฝึกพัฒนาต่อ หลังจากกลับบ้านแล้วแล้วเขาก็จะ เป็นไปตามกลไกกับการ เรียนรู้เบื้องต้นจากเราไปนะครับ สรุปว่าอัลฟา ผ่าน เยี่ยมมากเลย อัลฟามา เยี่ยมมากเยี่ยมมากนั่งนั่งอัลฟานั่ง นั่ง นั่งคอยเยี่ยมมากเก่ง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 มากลูกเก่งเก่งเก่ง โอเค เยี่ยมมากเยี่ยมมาก ส่วนเรื่องการกัดรองเท้านั้นดีขึ้นครับ เขาจะเฉยเลยเขาจะไม่ค่อยจะไปยุ่งเกี่ยวกับ แถวรองเท้าที่เราวางไว้แม้กระทั่งผ้าด้วยเช่นกันเพราะถูกสั่งห้ามบ่อยๆเขาก็จะเมินเฉยละ นี่คือเราฝึกสถานการณ์จริง นะฮะฝึกสถานการณ์จริงให้เขาได้รับรู้ว่าสิ่งไหน ควรไม่ควรสิ่งไหนให้เล่นได้ไม่ให้เล่นได้โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ